สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนนะจ้าตอนนี้กำลัง เดินทางเนาะค่ะเพิ่งไปอัดรายการโจกตัดจดมา โจกตัดโจกมาจ้าแล้วก็กำลังเดินทางกลับพี่น้อง ฝนตกค่ะพี่น้อง อยู่ในรถอยู่จ้า ฝนกระตกรถกระติดพี่น้อง กำลังเดินทางเลยจ้า ว่าสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจะกดไหนดอกกดบ่เป็น ว่าเวลา เอ่อ แหว่ มีแต่มือเจ้าของแท้ เพิ่งถ่ายกล้องเองพี่น้อง นะคะรถก็ติด ฝนตกเนาะเป็นธรรมดารถก็ต้องติด <laughs> เอาเดี๋ยวมาฟังเพลงม่วนๆช่วงที่เขากำลังแล่นรถกลับพี่น้อง เอาเพลงอย่างดีเนาะ สงสารแฟนเก่าเนาะ หัวใจหำหอน หัวใจหำหอนสงสารแฟนเก่า เสียงก็อยากร้องให้ฟังอยู่ดอกพี่น้องก็ได้จักหน่อยนึงเนาะ เสียงแห้ง <laughs> เอาน้ำราดบ่พี่น้อง
ไม่ต้องจบก็ได้ แค่ครึ่งเพลง
ได้ยิน เสียงเพลงที่โฆษณา ดังแว่วมา น้ำตาก็ผ่านจะไหล เสียงกล่อม เอ แม่เคยแกว่งไกว คิดเห็นภาพ ของเจ้าที่นอนหลับไหล แต่กลางยาวไว้ ช่างไร เดียงสา โอ้ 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 ลูกเอ๋ยเจ้าอยู่สายแม่อยากตามไป กล่อมเจ้านอน นอนนอนเสียเด้อลา คำนี้นะ แม่เคยกล่อมนอน แค่นี้ก่อนพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไหลไปเรื่อยๆค่ะ รถก็ติด ฝนก็ตก นาน แต่ว่าก็ ไปได้เรื่อยๆพี่น้อง ค่อยขับกันเนาะค่ะถนนมันลื่น ฝนตกใหม่ๆก็ต้องระมัดระวังกันแน่ ค่อยไปสาบ่เป็นหยังขอให้ปลอดภัยนะคะพี่น้อง พุ่นแล้วพัก จุดหมายปลายทางกับพุ่นว่าสระบุรีบ้านคุณฝนพุ่นละจ้า